สวัสดีครับท่านผู้ติดตามชมช่องพระตระกูลเก่าทุกๆท่านครับ ผมไปทูลนาคแท้มาพบกับท่านอีกครั้งใน อี พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นการนำเสนอการพิจารณาพระสมเด็จด้วยหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพของพระสมเด็จรายองค์โดยใช้ภาพจากกล้องพัน เอ็กซ์ นะครับซึ่งเป็นแนวทางใหม่ในการพิจารณาพระสมเด็จของช่องพระตระกูลเก่าที่แรกและที่เดียวนะครับ ก็ต้องกราบขออภัยที่ทุกคลิปจะมีหลักการพิจารณาคล้ายกัน แต่ต้องเรียนให้ทราบว่านี่คือหลักฐานและหลักการในการพิจารณาด้วยหลักวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพ ที่ต้องการให้ท่านผู้ชมเรียนรู้และนำไปใช้ในการพิจารณาพระสมเด็จของท่านเองตามแนวทางนี้นะครับ ใน อี พี ก่อนหน้านี้เราพูดถึงพระวัดระฆังในยุคที่หนึ่ง สาม และสี่ไปแล้วนะครับข้ามยุคที่สองไป ดังนั้นวันนี้ผมจะขอเก็บตกพระวัดระฆังยุคที่สองของการพัฒนาแม่พิมพ์ก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปต่อในยุคอื่นๆพระยุคที่สององค์นี้น่าจะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ฝีมือของช่างเพราะเริ่มมีความชัดเจนของรูปองค์พระและเส้นซุ้มครอบแก้วที่โค้งสวยงามมากขึ้น เป็นพระพิมพ์สี่เหลี่ยมชิ้นฟักองค์พระนั่งอยู่บนฐานสามชั้น มีขนาดเล็กกว่าบล็อกแม่พิมพ์ปกติที่พบมีเพียงสองพิมพ์คือพิมพ์เส้นด้ายและพิมพ์ทรงเจดีย์ และยังไม่มีการตัดขอบข้างแต่อย่างใด น่าจะใช้การเคาะบล็อกแม่พิมพ์จากด้านหลังในการถอดพระออกจากบล็อกแม่พิมพ์ เมื่อพิจารณาร่วมกับธรรมชาติความเก่าของคราบผลึกแคลไซต์ที่ปรากฏบนผิวพระองค์นี้ มั่นใจได้ว่าพระองค์นี้น่าจะเป็นพระยุคแรกๆซึ่งต้องมีอายุมากกว่าพระสมเด็จวัดระฆังยุคพิมพ์นิยมอย่างแน่นอน เพื่อพิจารณาว่าการเปลี่ยนแปลงทางวิทยาศาสตร์เคมีกายภาพของพระที่สร้างขึ้นด้วยส่วนผสมมวลสารเฉกเช่นเดียวกันกับพระสมเด็จวัดระฆังยุคพิมพ์นิยม แต่มีอายุมากกว่าดังนั้นหากมีปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพใดๆที่เกิดขึ้นบนผิวพระองค์นี้ ก็ควรจะมีปรากฏการณ์บนผิวพระสมเด็จวัดระฆังด้วย หรืออีกในกลับกัน ปรากฏการณ์ทางเคมีกายภาพใดที่เกิดขึ้นบนผิวพระสมเด็จวัดระฆัง ก็ย่อมต้องปรากฏให้เห็นบนผิวพระองค์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเราจึงต้องศึกษาพระองค์นี้ ลักษณะโดยทั่วไป พระกดติดเต็มพิมพ์ทุกสัดส่วน การกัดกร่อนในที่สูงเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลหนีลงไปสู่ที่ต่ำจึงเปิดผิวพระ เห็นเนื้อในพระแบบแก่ปูนขาวสีขาว แทรกด้วยสีน้ำผึ้งของน้ำตาลเคี่ยวที่ซึมแพร่กระจายอยู่ในเนื้อพระตามร่องรอยต่างๆใต้ชั้นแคลไซต์ที่บางใสดูหนึกนุ่มในตา ในพื้นที่ต่ำโดยทั่วไปเกิดการทับถมปรับเกลี่ยของชั้นแคลไซต์ที่เกิดจากสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลรวมกับน้ำตาลเคี่ยวลงไปจากที่นูนสูงและแห้งแข็งตัวเป็นผลึกของแคลไซต์สีน้ำตาลเป็นชั้นเปลือกหนาทับถมชั้นรักมีให้เห็นโดยทั่วไป บางพื้นที่หลุดล่อนออกไปเห็นธรรมชาติความเก่าของกาลเวลาได้ชัดเจน การกัดกร่อนแคลไซต์บนผิวพระในที่สูงเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตไหลตามความลาดชันไปสู่ที่ต่ำ ทำให้ผิวพระในที่สูงเปิดออกเหลือชั้นแคลไซต์ที่เกิดใหม่เป็นเปลือกบางใสคลุมอยู่ มองทะลุลึกลงไปเห็นเนื้อพระแบบแก่ปูนขาวเห็นเม็ดมวลสารและน้ำอ้อยเคี่ยวสีน้ำผึ้งที่ซึมแพร่กระจายอยู่ในเนื้อพระตามร่องรอยต่างๆเห็นเป็นส่วนพื้นที่สีขาวสว่างโดดเด่นออกมาจากพื้นหลังสีเข้ม ดูซึ้งเป็นมิติหนึกนุ่มในตาเห็นธรรมชาติความเก่าได้อย่างชัดเจนสวยงาม ภาพแสดงความยับเยินของมวลเนื้อพระในที่นูนสูงบริเวณองค์พระ ฐานพระและเส้นซุ้มที่ถูกกัดกร่อนและไหลออกไปสู่ที่ต่ำกว่าจนมีระดับราบเรียบเกือบเสมอกับพื้นฉากหลังขององค์พระ อันเป็นหลักฐานซึ่งบ่งบอกถึงกาลเวลาที่ยาวนานของอายุพระได้อย่างชัดเจน สอดคล้องกับการเป็นพระในยุคแรกๆของการพัฒนาบล็อกแม่พิมพ์ของพระสมเด็จ ในพื้นที่ราบต่ำโดยทั่วไปเช่นพื้นฉากหลังสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดจากการกัดกร่อนแคลไซต์ด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ จะไหลเยิ้มรวมตัวกันกับน้ำตาลเคี่ยวที่ซึมขึ้นสู่ผิวภายนอกพระและฝุ่นผงมลทินต่างๆเยิ้มปรับเกลี่ยพื้นที่ข้างเคียงและแห้งแข็งตัวเป็นชั้นแคลไซต์สีน้ำตาลเข้มโดยทั่วๆไป ช่วยขับพื้นที่สูงที่มีสีสว่างกว่าเช่นองค์พระฐานพระและเส้นซุ้มให้ดูโดดเด่นออกมา ส่วนสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่ไหลลงไปจากพื้นที่สูง จะทับถมพื้นที่ชิดขอบพื้นที่สูงให้สูงขึ้น และลาดเทออกไปสู่ที่ต่ำที่ไกลออกไป ทำให้สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตที่เกิดในรอบใหม่ ไหลตามความลาดเท เกิดการกระจายตัวของมวลแคลไซต์จากพื้นที่ชิดขอบพื้นที่สูงห่างออกไปเรื่อยๆ ภาพนี้แสดงผลึกแคลไซต์แบบเกล็ดหรือลาเมลล่าที่เกิดจากกรดคาร์บอนิกในอากาศชื้นในช่วงฤดูฝนของทุกปี ทำปฏิกิริยากับแคลไซต์เดิมบนผิวพระในที่นูนสูงกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลลงไปสู่ที่ต่ำตามแรงโน้มถ่วง และแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นแคลไซต์ใหม่อีกครั้งในบริเวณชิดขอบพื้นที่ลาดชัน เนื่องจากการเกิดผลึกใหม่ในแต่ละปีไม่พร้อมกัน จึงเห็นเป็นช่องว่างและรูพรุนในเนื้อผลึกจำนวนมาก ขณะที่ชั้นบนสุดเป็นผลึกที่เกิดใหม่จึงเห็นเป็นเกล็ดสีขาวส่วนชั้นล่างถูกหลอมละลายและตกผลึกเป็นแคลไซต์แบบแน่นหรือคอมแพคทับถมกันหลายชั้น ภาพนี้แสดงถึงผลึกแคลไซต์แบบแน่นตันหรือ compact เกิดจากชั้นแคลไซต์เดิมถูกกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศ ทำละลายหลอมรวมกันเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตเยิ้มปรับเกลี่ยบนพื้นผิวพระก่อนที่จะแห้งแข็งตัวกลับมาเป็นชั้นแคลไซต์ใหม่คลุมผิวไว้อีกครั้ง หากสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตเกิดขึ้นในพื้นที่ลาดชันจะไหลออกจากพื้นที่เดิม จึงหลงเหลือมวลแคลไซต์ที่เกิดใหม่เป็นชั้นบางใสมองทะลุได้ แต่ถ้าเกิดในพื้นที่ราบจะเกิดการทับถมปรับเกลี่ยกันหลายครั้ง ช่วยลดช่องว่างรูพรุนในมวลผลึก ทำให้ผิวราบเรียบมากขึ้นจึงสะท้อนแสงตามคุณสมบัติของผลึกแคลไซต์ ทำให้พื้นผิวพระดูเหมือนเปียกแต่แห้ง ผลึกแคลไซต์แบบเส้นใยหรือ fibrous ที่ก่อตัวในลักษณะท่อปลายเปิดมีเปลือกนอกเป็นแคลไซต์ภายในกลวงเป็นท่อ สารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตจะไหลไปตามท่อด้วยแรง capillary rise และแห้งเป็นผนังท่อแคลไซต์ต่อยาวขึ้นอย่างช้าๆผลึกชนิดนี้ส่วนมากจะอาศัยมวลจากผลึกแบบเกล็ดหรือลาเมลล่าเป็นเชื้อในการก่อตัว แต่ก็แตกหักชำรุดได้ง่ายและอาจถูกทำละลายด้วยกรดคาร์บอนิกจากความชื้นในอากาศกลายเป็นผลึกแบบแน่นตันหรือ compact ในโอกาสต่อไป แนวของการไหลเยิ้มในแต่ละรอบของการเกิดสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนตและแห้งแข็งตัวกลับคืนเป็นแคลไซต์ในแต่ละฤดูฝนของปี เห็นเป็นระลอกคลื่นของแนวเส้นร่องการไหลในบริเวณพื้นที่ลาดชัน แสดงถึงจำนวนฤดูฝนที่ผ่านมาหรืออายุพระได้เป็นอย่างดี ภาพแสดงความสวยงามของเม็ดมวลสารพระสมเด็จมีทั้งสีแดงอิฐ สีดิน สีขาว สีน้ำตาล สีดำ ปรากฏให้เห็นหลากหลายอย่างเป็นธรรมชาติ ช่วยยืนยันประเภทของมวลสารที่สำคัญสำคัญ ที่ควรจะต้องมีบนพระสมเด็จวัดระฆังยุคพิมพ์นิยมที่สร้างขึ้นในภายหลัง การหลอมละลายของชั้นแคลไซต์เดิมกลายเป็นสารละลายแคลเซียมไบคาร์บอเนต ไหลปรับเกลี่ยเชื่อมอุดรอยแตกให้ยึดโยงเข้าหากัน ดังคำกล่าวที่ว่า พระสมเด็จวัดระฆังจะซ่อมตัวเองได้ก็ด้วยเหตุดังกล่าว ดังนั้นหากพบปรากฏการรอยแตกร้าวมีการเชื่อมประสานต่อกันได้ดีเพียงใด ก็ย่อมแสดงว่าพระได้ผ่านกาลเวลามามากเช่นเดียวกัน เป็นลักษณะธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี การเยิ้มขึ้นของน้ำอ้อยเคี่ยวที่แทรกซึมเนื้อในพระระหว่างช่องว่างรูพรุนและรอยแตกต่างๆใต้ชั้นแคลไซต์ที่โปร่งใส เห็นเป็นสีน้ำผึ้งโปร่งแสงเป็นมิติความลึกตื้นดูสวยงาม เป็นเสน่ห์พระสมเด็จวัดระฆังและธรรมชาติความเก่าที่ต้องอาศัยกาลเวลาไม่สามารถลอกเลียนแบบได้ คุณสมบัติโปร่งใสถึงโปร่งแสงของชั้นแคนไซต์ที่คลุมพื้นผิวนอกของพระ ทำให้ผิวพระดูเหมือนเปียกแต่แห้ง เป็นลักษณะผิวเช่นเดียวกันกับ flowstone ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในถ้ำหินปูน เป็นผลึกของแคนไซต์แบบแน่นตันหรือ compact ที่เกิดจากการเยิ้มและปรับเกลี่ยในบริเวณพื้นที่เดิมและใกล้เคียงกัน ยิ่งทับถมสลับซับซ้อนกันหลายชั้นเพียงใด ก็แสดงถึงอายุของพระก็มากตามไปด้วย เป็นอีกลักษณะธรรมชาติความเก่าที่แสดงถึงอายุของพระสมเด็จได้เป็นอย่างดี เมื่อพิจารณาจากข้อมูลหลักฐานทั้งหมดประกอบกัน สรุปได้ว่า ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนผิวพระองค์นี้เป็นไปตามหลักการการเปลี่ยนแปลงทางเคมีกายภาพโดยธรรมชาติทุกประการ เป็นหลักฐานธรรมชาติความเก่าที่อธิบายปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่ทำเลียนแบบไม่ได้ มีเม็ดมวลสารพระสมเด็จมากมายเป็นแบบอย่างที่ดี และสามารถนำไปเป็นหลักการแนวทางในการพิจารณาความเป็นพระแท้ของพระสมเด็จวัดระฆังได้อย่างมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือที่สุด เพราะการจัดสร้างขึ้นด้วยสูตรผสมมวลสารเดียวกันและมีอายุมากกว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี เอส เจ็ดสิบเอ็ด ไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ